สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
พันเอกธนิตพล หงวิไลเสนาธิการกองพลทหารราบที่ 5 ให้การต้อนรับพลตรีวรเดช เดชรักษารองแม่ทัพภาคที่ 4 เดินทางตรวจเยี่ยมหน่วยคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการประจำปี 2567 ณ ศาลาประชาคม อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยได้พบปะพูดคุยและให้กำลังใจผู้เข้ารับการตรวจเลือกทหารพร้อมทั้งเชิญชวนเข้าเป็นทหารกองประจำการให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเพื่อดูแลประเทศชาติสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ต่อยอดอาชีพในอนาคตนอกจากนี้ยังได้มีการขอบคุณทุกคนที่มารายงานตัวตามกระบวนการการคัดเลือกทหารที่ออกมาทำหน้าที่ลูกผู้ชายไทยพร้อมทั้งได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครองและญาติของทหารที่จะเข้ารับทหารกองประจำการโดยขอให้มีการเชื่อมั่นในกระบวนการของกองทัพบกที่จะดูแลทหารกองเกินหรือน้องคนเล็กเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน